เตรียมเตรียมเตรียมแนวส่วนเด้อ
เฮ้ย เอามึงจะปล่อยไปคักแก
ไปเนี่ยดึงมาท่านเขา
มันดึงมัน
อยู่อยู่อยู่
เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ ออกทางไหน
ออกหัวออกซ้าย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 ไปซ้ายไปซ้าย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ซ้ายทั้งที่ลูกพี่
ใช่
ไปซ้าย
มามาใส่ใส่พี่เอาออกมาพี่เอาออกมาพี่มันสิไปของ
ของเลยมันของเลย บ่มีหยังตัวสิเปลี่ยนเงี้ยอยู่แล้ว
พี่
ของกับเบ็ดเจ้าของเนาะดีกว่าหลุดดิ
เนี่ยมันของมัน
เออของรวดของรวด
เกียร์ไม่ไงหรอก จุบหน้าไปจุบหน้าไปพี่มันแข็งมันแข็ง
เออจุบหน้า จุบอยู่แล้วล่ะ
มาไป มาไปมาไป
มาแล้วมาแล้ว
ของก็วะของของ
ของ
มันของกันเด้อ
เออมันของมึง
เออของกระซังมัน
มันของนั่นแหละเด้อ
ของกระซังมัน
มันของนี่แหละ
ของกระซังมัน
อุ้ยเดี๋ยววะเห็นตัวยัง
ยังยัง
นั่นนั่นนั่นบุยบุยอยู่ อู้
ตัวตัวนี้ดิ
อู้
มีไส้มีไส้
เห็นกับมันกวนเงียบอ่ะ
เด็ดโดนไหล
เดี๋ยว
มีเสียบพ่อตายดิ
ต้องเขาย่อมกัน
อู้ อู้สบายแท้หรือวะ
เอาลงเลยวะเนี่ย
อู้ อู้โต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 มันจังนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันหันหน้ามาหันหน้ามา
เดี๋ยว
เขาย่อมเขาย่อมเดี๋ยว
เก็บ
ควันเหมาะเลยบ่เฮาเนี่ย ควันควัน
ไปแล้ว
พุ่น เฮ้ยทำไม โอ้ยเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว ไหนล่ะ
พี่พี่พี่
มึงลงไปอีกมึงลงไปอีก
นั่นแหละนั่นแหละอู้ อู้ อู้
น้องกูกัน
<laughs>